ธนบุรีทัณฑสถานหญิงธนบุรี
อย่างนี้ก็ได้นะคะ
อ่า
ใช่ไหมคะแล้ว
อ่าป้าครับ
หนีบยังไงหนีบไม่เป็น
ได้ใช่ไหมคะป้าไม่ติดไม่ติดใช่ไหม
ได้ได้ไม่ผิดไม่ผิด เป็นแมสก็ได้
นี่อย่างนี้
อ่า
นะครับเดี๋ยว ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงดอนเจดเผือก YouTube และเพจนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด ลุงดอนมานะครับไลฟ์สดการปล่อยตัวของคุณธนพรหรือคุณพลอยแม่ลูกอ่อนที่เมื่อหนึ่งปีสองเดือนที่แล้วถูกควบคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงธนบุรีขอเสียงดังหน่อยนะครับพร เป็นไงบ้างครับแนะนำตัวก่อนชื่อเอานามสกุลไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ ธนพรนะคะพลอยนะคะก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ รู้สึกตื้นตันใจค่ะที่ว่าเราอยู่ด้วยกันจนถึงวันแรกจนถึงวันเนี้ย ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพอพอรอแป๊บนึง มันเสียงมันค่อย
วันนี้ป้าดันได้ปล่อยตัวด้วยนะคะ ฝากความถึงป้าดันไหมพูดได้เลยนะ
เดี๋ยวพอรอแป๊บนึง
ก็ดีใจอะค่ะดีใจกับทุกคนที่ทำนะคะเดียวค่ะที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ค่ะ
เออ เอาอันนี้เหน็บเหน็บที่ตัวนะเสื้อน้องอีกครั้งหนึ่ง
หนูก็พูดตามที่หนู
เอาครับพลอย สมบูรณ์แล้ว ครับเป็นยังไงบ้างครับพลอยตอนที่อยู่ข้างในที่ผ่านมาในระยะเวลาปีกว่าเนี่ย
รู้สึกทรมานค่ะ แต่ก็ จะพูดว่าไงคะรู้สึกแบบว่างงๆอ่ะ ว่าเออทำไมถึงต้องแบบว่า ทำไมถึงต้องติดเข้ามาในนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สองปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าเออ ก็ยังงงอยู่ว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด
หมายถึงว่า
วันแรกที่ถูกพาตัวเข้ามาที่ทัณฑสถานหญิงธนบุรี
เอ่อ รวมๆก็เสียใจค่ะเสียใจแล้วก็คิดถึงลูก แล้วก็ลักษณะภายนอกก็เอ๊ะนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้รับ ในช่วงแรกๆจากทัณฑสถานหญิงธนบุรีมีอะไรมั่งครับในช่วงแรกที่เข้ามาถูกควบคุมตัวอยู่
ก็กักตัวอะไรตามปกติค่ะกระบวนการของเรือนจำ
แล้วก็การปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่
แรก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 ๆเขาก็จะมีความเกรงกลัวเออไม่ใช่คือเหมือนแบบว่า
ที่
เหมือนเขาก็ ยังไงอะคะหนูคือว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีคดีหนึ่งหนึ่งสองเข้ามามันก็เลยเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็รวมๆแล้วปฏิบัติกับเราดีเหมือนเป็นคนเหมือนเหมือนคดีทั่วไปเลย
ช่วงแรกเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยพลอยเขียนขออภัยโทษรายบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาว่าไงมั่งครับ
เขาก็ดำเนินการให้แบบปกติเลยค่ะ เอกสารมาถึงก็ดำเนินการให้แบบว่า เหมือนตามขั้นตอนเขาเลยอะค่ะ
แล้วพอผ่านมาติดผ่านไปแล้ว คือโทษพลอยเนี่ยสองปี สองปีเนี่ยคือยี่สิบสี่เดือน
ค่ะ
พอติดผ่านไปแล้วแปดเดือนเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์ของพลอยคือหนึ่งในสามแล้วและเป็นเด็ดขาด ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะดีใจว่าเรา ยังรักษาชั้นเออยังได้เลื่อนชั้นยังได้มีสิทธิประโยชน์
ครับ
เหมือนผู้ต้องขังทั่วไป
คือ มันเป็นไปตามกฎแล้วเข้ามาเป็นเด็ดขาด
ใช่ค่ะ
ติดไปแปดเดือนคือหนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอการปรับ
โอ้ใช่ค่ะ
ปรับชั้น ปัจจุบันนี้พลอยเป็นผู้อดีตผู้ต้องขังหญิงชั้นอะไรครับ
ชั้นดีมากค่ะ
ชั้นดีมากก็คือไม่ต้องรอชั้นเยี่ยม
ใช่ค่ะ
ตอนเข้ามาเป็นชั้น
ดีกลางค่ะ
ชั้นกลางแล้วพัฒนาเป็นชั้น
ดีมากค่ะ
ดีแล้วก็ดีมาก แล้วก็ได้ทราบข่าววันที่จะเข้ารับการอบรมเพื่อรอการปล่อยตัววันไหนครับ
วันที่สิบสามค่ะ
วันที่สาม
สิบสามค่ะเอ้ย
สิบสาม
วันที่เก้าค่ะวันที่เก้ารายชื่อออกวันที่เก้า
วันที่เก้า
ค่ะ
คือวันที่สี่ถึง หลังวันที่วันที่สี่ถึงวันที่เก้าเนี่ยคดีมันชุกลุงดอนก็ติดคดีแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเยี่ยมเลยแต่โทรมาสอบถามเขาบอกว่ากำลังดำเนินการ ประกาศรายชื่อภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ใช่
จนแฟนพลอยโอปอบอกมาจากต่างจังหวัดวันที่สิบสามแฟนผมอบรมแล้วก็เลยไม่ได้เข้ามาเยี่ยม กักตัวโคกหนองนาเป็นยังไงมั่งครับสิบสี่วัน
สนุกค่ะแต่ว่าดำดำมากเลยค่ะ
เขาอบรมให้รู้ในเรื่องราวต่างๆแล้วเขาบอกยังไงอีกครับ
ใช่ ก็มีวิทยากรเข้ามาปลูกผักออร์แกนิกรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี้ยค่ะมันก็เป็นความแปลกใหม่ที่เราได้รับ
ช่วงที่พลอยถูกควบคุมตัวอยู่เนี่ยมีใครโผล่มาเยี่ยมบ้าง
มีพี่ว่าค่ะพี่ว่าขอบคุณพี่ว่ามากเลยค่ะแล้วก็ป้าสาครแล้วก็ลุงรอน
แล้วก็ญาติมาจากจังหวัดไหนมั่งครับ
แล้วก็มีพี่ ที่ที่มาจากโคราช
นะครับ ครับ
มาแล้วก็ลูกของพี่สาวอะค่ะที่มาด้วยกันก็
ก็คือพี่สาวมาทีเนี่ยมาจากจังหวัด
มาตลอด โคราช
โคราชเพื่อมาเยี่ยมน้องสาวในเวลายี่สิบนาที แล้วก็ขับกลับโคราช นี่คือความยากลำบากของการถูกควบคุมตัวอยู่ แล้วก็พอต่อสู้มาตลอด ดีใจไหมครับที่ได้รับการอภัยโทษ
ดีใจมากค่ะวันนี้ดีใจมาก
สรุปพลอยปล่อยแล้ว และก็ติดมาทั้งหมดจากสองปีติดมากี่ปี
หนึ่งปีสามเดือนค่ะ
หนึ่งปี สามเดือน พลอยมีอะไรจะฝากถึง ผู้ถูกคุมขังคดีทางการเมืองมาตราหนึ่งหนึ่งสองและคดีการเมืองทุกคนบ้างครับ
อยากให้ ต่อสู้อยากให้รู้ว่าค่ะว่าไม่ว่าคุณจะสู้อยู่ตรงนี้หรือว่าสู้อยู่ข้างในหรือว่าสู้อยู่ตรงนี้ค่ะจะมีพวกเราที่อยู่ข้างคุณมีเราที่ยังรออยู่เสมอค่ะ
ตอนนี้พลอยรู้เรื่องข่าวนิรโทษกรรมหรือยัง
ยังค่ะ
คือเขามีนิรโทษกรรมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะรวมมาตราหนึ่ง หนึ่งสองหรือไม่รวมคนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคนทั่วประเทศโดนหนึ่งหนึ่งสองในชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาและยังมีความหวังเรื่องนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่อยากให้พลอยพูดให้กำลังใจคนที่ยังถูกคุมขังทั้งในเรือนจำและกักขังและคนที่ได้ประกันตัวและคนที่กำลังจะถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยากให้พลอยพูดให้กำลังใจคนพวกนั้น
ก็ อยากบอกว่าให้เขาสู้ๆอะค่ะเพราะว่าหนูก็สู้เหมือนกันหนูก็สู้เหมือนกัน แล้วทุกคนก็สู้ไปพร้อมๆกัน
ครับขอบคุณมากครับคุณพลอยชนะพรนะครับ
อ่าอ่า เอาไว้เขาคืนกลับบ้านด้วย
ขอบ ขอบคุณมากครับคุณโอปอขอบคุณมากครับคุณชนะพร ที่มาให้กำลังใจคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองนี่เดี๋ยวเดินทางกลับที่
ไปบ้านญาติ ไปบ้าน
ไปบ้านญาติก่อนนะครับ
จะได้เดินมาหาลูกเป็นไงวันนี้สาวที่ต้อง
ไม่คิดใช่ไหม ไม่คิดว่าแบบว่าจะ
ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องลุงดอนเจดเผือก YouTube และเพจนี่คือหนึ่ง
ทางดีๆนะลูกนะ
ครับขอบคุณมากครับบอยขอบคุณมากครับโอปอ นะครับนี่คือหนึ่งการให้กำลังใจการมาแสดงความยินดีกับนะครับอดีตผู้ต้องขังหญิงคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองทัณฑสถานหญิงธนบุรีเราไม่สามารถที่จะโผล่ไปรับในทุกๆที่ป้าอัญชันได้ปล่อยที่ทัณฑสถานหญิงกลางเรือนจำกลางคลองเปรมพี่สมบัติพี่หนุกได้ ขนุนศิลภพได้ปล่อยที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทีปกรณ์ได้ปล่อยที่ เรือนจำพระนครศรีอยุธยาทัณฑสถานวัยหนุ่มแต่มันต้องแยกกันไปและลูกดอนก็ถนัดฝั่งธนนะครับก็จึงมาไลฟ์สดที่ฝั่งธนแค่ที่เดียวป่านนี้ตามที่ต่างๆทั้งทัณฑสถานหญิงกลางคลองเปรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและเรือนจำพระนครศรีอยุธยาทัณฑสถานวัยหนุ่มคงจะปล่อยตัวพี่สมบัติทองย้อยปล่อยตัว ขนุนศิลภพปล่อยตัวป้าอัญชันมีเลิศและปล่อยตัวน้องกิฟทีปกรณ์ที่อยุธยากันแล้วยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ มันส่องแล้วมันสะท้อนหน้าจอนะครับขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ก็ได้อาศัยลุงดอนอ่านข่าวให้นะคะทุกคน นี่นะลุงดอน ลุงดอนลงไลฟ์แล้วให้นะคะ
สวัสดีครับลงไลฟ์แล้วครับ ช่วยเหลือ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ก็ช่วยเหลือนักกิจกรรมกัน ก็ ต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ